สัปดาห์อธิษฐานภาวนาเพื่อเอกภาพคริสตชน วันที่เจ็ด บทอ่านจากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปี ถ้าท่านได้รับกำลังใจจากการเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสตเจ้า ถ้าท่านได้รับกำลังใจจากความรัก ถ้าท่านเป็นหนึ่งเดียวกันในพระจิตเจ้า ถ้าท่านเห็นอกเห็นใจสงสารกัน ท่านจงทำให้ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างเต็มเปี่ยม โดยการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความรักแบบเดียวกัน มีความรู้สึกนึกคิดอย่างเดียวกัน อย่ากระทำการใดเพื่อชิงดีกันหรือเพื่อโอ้อวด แต่จงถ่อมตนคิดว่าผู้อื่นดีกว่าตน อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว จงเห็นแก่ผลประโยชน์ของผู้อื่นด้วย จงมีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับที่พระคริสตเยซูทรงมีเถิด บทเพลงสดุดี ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงฟังความปรารถนาของผู้ขัดสน ประทานกำลังใจแก่เขา ทรงเงียพระกันฟังคำร้องทุกข์ เพื่อทรงปกป้องสิทธิของลูกกำพร้าและผู้ถูกข่มเหง มนุษย์ที่เกิดจากดินจะได้ไม่สร้างความหวาดกลัวอีกต่อไป ข้อไตร่ตรอง ในตอนท้ายของเรื่องอุปมา พระเยซูเจ้าทรงถามนักกฎหมายว่าใครเป็นเพื่อนมนุษย์ของคนที่ถูกโจรปล้น นักกฎหมายตอบว่าคนที่แสดงความเมตตาต่อเขา เขาไม่ได้ตอบว่าชาวสมาเรีย และเราคงพอจะนึกภาพได้ว่าความเป็นปฏิปักษ์ต่อกันระหว่างชาวสมาเรียและชาวยิวทำให้ยากที่เขาจะตอบเช่นนี้ บ่อยครั้งที่เราพบเพื่อนมนุษย์ในตัวบุคคลที่เราไม่คาดหมายเลย แม้แต่บุคคลที่เราไม่อยากจะเอ่ยชื่อหรือถิ่นกำเนิดของเขา ในโลกปัจจุบัน เมื่อการเมืองที่แบ่งขั้วกันอย่างชัดเจน มักยุยงให้เกิดความขัดแย้งระหว่างศาสนาที่มีอัตลักษณ์ต่างกัน พระเยซูเจ้าทรงท้าทายเราด้วยเรื่องอุปมานี้ ให้เรามองเห็นความสำคัญของกระแสเรียกของเราให้ก้าวข้ามขอบเขตและกำแพงที่แยกเราออกจากกัน เช่นเดียวกับนักกฎหมายผู้นี้ เราถูกท้าทายให้ไตร่ตรองว่าเราดำเนินชีวิตอย่างไร ไม่เพียงว่าเราทำดีต่อกันหรือไม่ แต่เช่นเดียวกับสมณะและชาวเลวี เรากำลังละเลยสิ่งที่จะแสดงกิจเมตตาต่อกันหรือไม่ บทภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์เสด็จมาประทับท่ามกลางเรา เพื่อแสดงให้เราเห็นวิถีทางที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อกัน โปรดทรงช่วยเราผ่านทางพระจิตของพระองค์ ให้เราปฏิบัติตามแบบฉบับของพระองค์ เพื่อตอบสนองความต้องการต่างๆของบุตรทั้งหลายของพระองค์ และด้วยวิธีนี้เราคริสตชนจะร่วมกันเป็นพยานถึงวิถีทางของพระองค์ในการแสดงความรักและความเมตตา เราวอนขอดังนี้ในพระนามของพระเยซูเจ้า อาเมน